สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วครับคันนี้เป็น Honda Civic ตาโต ปี 97 นะครับรถเก๋งสภาพสวยพร้อมใช้งานได้เลย เจ้าของขายเองครับคันนี้ ความร้อนนิ่งๆวิ่งยาวๆได้สบายเหยียบมันๆเลยทีเดียวครับ เครื่องดีเป็นเครื่องหัวฉีด 1.6 น้ำมันล้วนๆไม่เคยแก๊สนะครับเครื่องสดๆเลยใช้ 91 95 E20 ได้ ระบบแอร์ก็เซ็ตมาให้ใหม่ทั้งระบบเย็นฉ่ำทั่วทั้งคันแน่นอนพวงมาลัย power ช่วงล่างดีเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง แม็กคอสมิกสีขาวสวยๆครับขอบ 15 กับยางใหม่ๆใช้ได้อีกยาว สีสันสวยเงางามรอบคันนะครับ สวยคุ้มครบพร้อมใช้เลยหลังคาเรียบๆไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก โดยรวมแล้วสภาพดีพร้อมใช้ได้เลยนะครับช่วงล่างก็เซ็ตมาให้เรียบร้อยแน่นหนึบ สวยรอบคันเลยทีเดียวครับเล่มเอกสารชุดโอนครบๆสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ มีบริการส่งด้วยนะครับสำหรับท่านที่ไม่สะดวกไปดูทางเจ้าของมีบริการส่งให้ด้วย เบาะหนังด้านหลังสภาพดีมาก ห้องเครื่องเดิมๆสวยๆสะอาดครับเครื่อง VTEC แรงๆเลยครับคันนี้ ภาษี 65 นะครับเล่มเอกสารชุดโอนไว้ให้ครบเอาไปต่อตอนโอนได้เลยไม่มีปัญหาพร้อมใช้ มีกล่อง ECU ให้ 1 ใบนะครับอัตราเร่งดีเหยียบมันแน่นอนครับเครื่อง VTEC ด้วยพร้อมกับ diffy 3 ตัวพวงมาลัยแต่งถอดได้วิทยุติดครบ เบาะ Recaro 1 คู่ครับด้านหน้าเบาะแต่งคู่หน้าด้านหลังเป็นเบาะหนังสวย กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน สมบูรณ์คุ้มครบพร้อมใช้ครับกับราคาเพียง 59,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มค่าน่าใช้มากๆท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถนัดทดลองขับ สามารถใส่ตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ